สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้อันมีรถเก๋งผ่อนเดือนละ สี่พัน มาแนะนำและก็รีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อันขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่างที่อ่านได้เกริ่นไปผ่อนเดือนละ สี่พัน เรื่องจริงหรือโกหกนี่คือเรื่องจริงครับคุณลูกค้าก็จะเป็นตัว TOYOTA VIOS หากันเยอะมากๆนะครับตอนแรกเนี่ยอันเคยเอาตัวรถมาไลฟ์ในไลฟ์สดให้คุณลูกค้าได้ดูแล้วรอบหนึ่งมีหลายท่านเหมือนกันที่สนใจในเรื่องของตัวรถ Vios Gen นี้ นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอันพามาดูรายละเอียดของตัวรถกันแบบอีกสักทีหนึ่งเพราะว่ามันเสร็จสรรพเรียบร้อยทั้งหมดแล้วแอร์เย็นเพลงเพราะเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้นะฮะสมรรถนะของการขับขี่ตัวรถทุกอย่างเราเก็บให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับคันนี้เนี่ยเป็นตัวรถปีศูนย์แปดเอาละครับคราวนี้เกิดคำถามขึ้นมาแล้วเฮ้ยศูนย์แปดเนี่ยรถมันใช้งานเยอะหรือเปล่าไมล์มันเยอะหรือเปล่าบอดี้มันเดิมจริงหรือเปล่ารถคุณชนมาหรือเปล่าอันหลายอย่างเกิดคำถามตั้งคำถามขึ้นได้ไม่ว่ากันนะฮะแต่โดยเบื้องต้นมาดูตัวรถที่ร้านดีกว่าจบแน่นอนนะครับส่วนของตัวปีศูนย์แปดรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Gen หนึ่งนะฮะสีออก ม่วงม่วงฟ้าฟ้าหน่อยนะฮะน่าจะเป็นตัวสีพิเศษนะครับสำหรับตัวที่เป็นเจนแรกแบบนี้เพราะว่าเราก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันไม่ใช่แบบ wrap สติ๊กเกอร์นะฮะไม่ใช่แบบว่าทำสีใหม่นะครับนี่คือสีเดิมจากโรงงานของมันนะครับส่วนของตัวด้านหน้าไม่มีอะไรมากนะฮะส่วนของตัวโคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดาแล้วก็สปอตไลท์คู่ล่างตรงนี้ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวไฟหน้าเนี่ยเดี๋ยวขัดให้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าตัวรถที่มันมีการใช้งานมาเนี่ยนะครับอาจจะมีการลงการเหลืองอะไรแบบนี้บ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับในส่วนของตัวรถมือสองแต่ว่าสภาพเนี่ยคือมันยังน่าใช้อยู่แน่นอนนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะสำหรับตัวเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ สำหรับตัวเครื่อง หนึ่งจุดห้า รุ่นนี้เนี่ยมันยังเป็นตัวเครื่องที่เป็น หนึ่ง เอ็น แซด อยู่นะฮะก็จะเป็นเกียร์ Super อี ซี ที นะครับสี่สูบเรียงตัวเครื่องสวยไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้มนะครับตรงนี้เนี่ยคือในส่วนของตัวที่ค่อนข้างจะทนมาก หลายคนอาจจะมองดูแล้วว่าเฮ้ยโอ้โหเครื่องตัวเก่าเนี่ยทำไมคุณยังเอามารีวิวทำไมคุณยังเอามาแนะนำอยู่ตัวเจนนี้เนี่ยมันอยู่มาทั้งสามรุ่นนะฮะถึงตัวปี สองพันสิบห้า ถึงจะเปลี่ยนโมเดลมาเป็นเกียร์ที่เป็น ซี วี ที แทนนะครับเครื่องเดิมครับไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้มนะฮะคันหน้าสวยเลยนะครับแห้งๆเลยพวกแบบเม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะฮะตัวหัวนงหัวน็อตไม่เคยมีการแกะขันไขออกมาทำทรงทำสีอะไรงี้ไม่มีแน่นอนนะครับตัวสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบตรงนี้เนี่ยเรามีการ service ให้กับคุณลูกค้าหมดแล้วเรียบร้อยถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงของวันหยุดหรือว่าจะเป็นวันธรรมดาก็แล้วแต่ถ้าเกิดสนใจไงเข้ามาดูตัวรถที่ร้านก่อนได้ส่วนสุดท้ายเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับอันนี้แค่ด้านหน้าอย่างเดียวเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อครับ ส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้เนี่ยเราจะมีเป็นการปูพื้นให้กับคุณลูกค้าแล้วบางคนชอบ Vios รุ่นนี้แต่ต้องแต่งด้วยนะครับก็ใส่เป็นตัว ที อี สามสิบเจ็ด นะฮะรัดด้วยยางปี สองพันยี่สิบ นะครับก็จะเป็นตัว หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับเป็นตัวลายพิมพ์นิยมเลยยาลายในกระแสเลยลายนี้เนี่ยถือว่าจบนะครับเพราะว่าแม็กใหม่ยางใหม่ตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าก็ไม่ต้องไปเสียอะไรเพิ่มเติมแล้วพี่จะไปเสียเพิ่มเติมทำไมครับถูกต้องไหมในเมื่อเราให้แบบนี้แล้วก็คือจบกว่าอยู่แล้วนะครับส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสีสวยจะเหมือนกันจะหล่นถึงด้านท้ายเดี๋ยวเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อตรงนี้เรา service ให้กับคุณลูกค้าเหมือนเดิมนะฮะส่วนของตัวรายละเอียดอื่นๆเนี่ยสมมติว่าคุณลูกค้าทำอาชีพนี้รายได้ต่อเดือนเท่านี้อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันอีกทีหนึ่งนะครับสีเดิมสวยนะฮะไม่มีอะไรเยอะนะครับตัวรถที่ต่ำกว่าปี สองพันสิบ เนี่ยออปชั่นมันอาจจะไม่หรูหราหรือว่าฟู่ฟ้าอะไรมากมายแต่มันจะเน้นในเรื่องตัวการใช้งานนะครับสมัยก่อนเนี่ยทำไมถึง Vios เราเห็นกันเกลื่อนถนนถ้าเกิดรถมันไม่ดีจริงรถไม่น่าใช้จริงเราจะไม่เห็นกันแบบคล้าตาอยู่แล้วแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันต่อครับ โอเคครับในส่วนของตัวฝาท้ายนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับตัวดาบฝาท้ายเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวโฉมนี้เนี่ยก็ยังเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วก็ตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติอ๋ออันนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว E หรือว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนี่จะอยู่ภายในห้องโดยสารอีกทีนึงตัวรถเราดูกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งบอดี้ภายนอกนะฮะประมาณนี้เลย ศูนย์แปด รับรองเลยนะฮะว่าสวยและก็ยังน่าใช้อยู่แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันต่อครับ สำหรับด้านในนะครับตรงนี้เนี่ยตัวรุ่นนี้ยังไม่มีแอร์แบ็กนะฮะหรือว่าถุงลมนิรภัยยังไม่มีนะครับแต่ว่าส่วนของตัวเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็น ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม แบบธรรมดาเลยนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ส่วนของตัวความที่มันเป็นเอกลักษณ์เนี่ยคล้ายๆกับพวกแบบยาริสตัวโฉมเก่าเรือนไมล์เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางคอนโซลพอดีสวยมากมีเอกลักษณ์ของตัวมันเองอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพี่บางท่านเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้เพราะว่าอะไรในเรื่องของตัววิสัยทัศน์ในการมองนะฮะบางทีเราอาจจะดูแล้วว่าเฮ้ยโอ้โหประมาณนี้เหรอต้องมาเหลือบชะมองดูอีกทีนึงในเมื่อจะว่าสายตาเราควรอยู่ในระดับแนวทางตรงอย่างเดียวแต่จริงๆตรงนี้เนี่ยมันคือเอกลักษณ์ของตัวเขาเองอะนะครับอันไม่รู้อันจะพูดว่าไงดีแต่ว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของตัว โตโยต้าพวกแบบโฉมแรกๆเองนะครับแต่จริงๆแบบนี้เนี่ย มันก็พอเวลาที่เราขับเร็วหรือว่าเท้าหนักสักนิดนึงเนี่ยโหภรรยาเครียดน่าดูเลยนะฮะเพราะว่ามันเห็นตัวเรือนไมล์ด้วยเฮ้ยโอ้โหอ่านร้อยยี่แล้วเหรอประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนของตัวกุญแจนี่จะเป็นแบบรีโมทนะครับแล้วก็กระจกปรับไฟฟ้านะฮะมีตัว central lock ให้นะครับแล้วก็มองข้างกับพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับส่วนสำหรับตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะฮะสามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะครับก็จะเป็นแบบสี่ speed เหมือนเดิมตรงนี้ใช้งานได้ตามปกติเลยครับแล้วก็ตัวเบาะนี่โอ้โหเบาะนี่สวยครับคุณลูกค้าไร้ที่ตินะฮะเป็นเบาะผ้าออกสีครีมครีมหน่อยๆนะครับแล้วก็ภายในนี่ก็จะมีการตัดด้วยสี two-tone นะฮะเพิ่มความสวยงามและก็หรูหราในส่วนของตัวรถ Vios คันนี้นะครับบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดูว่าเอ้ยทันสมัยมากสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเรามองในเรื่องตัวความน่าใช้เนี่ยคนนิยมใช้ตัวรุ่นนี้กันเยอะมากกล้าพูดได้เลยนะครับเผื่อว่าคุณลูกค้าที่ดูแล้วอยากออกรถเก๋งใช้งานสักคันหนึ่งแต่ว่ากำลังของเราหรือว่างบของเราอาจจะไม่ไหวสำหรับตัวรถปีใหม่ๆแต่เกิดถามว่าศูนย์แปดแบบนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมมันยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่และตัวรถสภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยมากนะฮะไมล์แสนสามนะครับทุกอย่างจบเรียบร้อยรายละเอียดครบถ้วนนะฮะเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องตัวราคานะครับสำหรับคันนี้รถปีศูนย์แปด หนึ่งจุดห้า ตัว E จะตั้งราคาขายอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ตรงนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิต ต้องการทราบรายละเอียดในการออกรถ หรือว่าบางท่านอาจจะอยากรู้ว่าเฮ้ยผมเป็นอย่างนี้ครับ ผมต้องใช้เงินออกรถด้วยหรือเปล่า ตรงนี้เราก็มาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งได้นะครับ แต่จริงๆแล้วว่าคันนี้เนี่ยคือยังอยู่ ถ้าเกิดใครดูแล้วมีแผนที่จะออกตัวรุ่นนี้ไว้ หรือว่าดูเป็นตัวรุ่นนี้ไว้อยู่แล้ว รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย ดีกว่าปล่อยให้รถหลุดมือไปแล้วจะมาเสียดายมาเสียโอกาสที่หลัง ตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร รถร่วมปีแบบนี้เนี่ยมันเป็นปีเก่าถูกต้องไหมครับ แล้วก็สภาพแบบนี้เนี่ยคือมันหาไม่ได้ ถ้าเกิดมันหาได้เราคงมีเกินล้านเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้อันก็ต้องขอบอกแล้วก็ขอเรียนชี้แจงให้กับพี่ๆหลายคนทราบ ถ้าเกิดมีแผนที่จะออกรถอยู่แล้ว หรือว่าหารถใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งรีบติดต่อเข้ามาได้เลย จบแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งที่ร้านนะฮะ ในส่วนของตัวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับยังไงอันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา กดไลค์ กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมนั้น เดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ